สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ แล้วก็ถึง deck สุดท้ายของ CP05 ที่คุณพ่อจะทำแล้วนะ ก็จะเป็นโกพาลาดินสายกันมอนั่นเองนะครับ คุณพ่อยัง รักลูกรักคนเดิมนะกันมอลูกรักเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อชอบ art มันมากเลยแบบ ชอบ art มันสุดๆเลยกันมอมันเป็นชุดเกราะหมาป่าทองอะแบบใครไม่ชอบก็บ้าแล้วนะโคตรเท่นะฮะก็ เป็นชุดกันมอที่คุณพ่อเอามาเล่นคู่กับคู่โซ่นะครับ ก็จะทำให้ combo ของมันค่อนข้างจะกระจุยกระจายดี แบบค่อนข้างจะ เน้นในการ superior call จากกองมาเยอะๆนั่นแทนนั่นเองนะฮะ ก็ มาดูกันดีกว่านะครับ ง่ายๆเร็วๆนะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป ตัวเริ่มก็แน่นอนนะฮะ deck V ตัวเริ่มก็ต้องเป็นอะไรทับจั่วนะครับ ไม่มีอะไรให้เลือกนอกจากตัวนี้แล้ว เกรด3 4ใบแน่นอนตัวหลักของเราจะเป็นกันมอนะครับ คุณพ่อใส่ไว้ มันเปิดได้พอดีไงไอ art OR ตอนนั้นนะก็เลยใส่ไว้อย่างละ2ใบเป็น art OR กับ art ธรรมดานะครับ3ใบเป็นเกรด3มี Accel ยืน 12,000 skill Continue Vanguard นะครับ ถ้าเรามีมือ1ใบหรือต่ำกว่า rear guard ทุกใบเราจะไม่ถูกโจมตีนะครับ แล้วก็จะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วย อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อลงสนาม blast 1เปิด top deck 3ใบ เอา1ใบลง rear แล้วก็ชี้ unit 6ใบ ที่เหลือเรียงใต้แล้วก็ชี้ unit 6ใบ ทุกตัวจะบวกตัวละ 3,000 ก็จะเป็นค่า superior และบวกพลังของน้องกันมอนะ ก็จะแล้วแต่ art แล้วแต่ชอบนะจะใส่ art อย่างนี้หรือใส่ art ใด art หนึ่งหรือเปิดไม่ได้ก็ใส่ art ใหม่ไปหมดเลยก็ได้ไม่ได้ซีเรียสซีเครียดอะไรมากมายนะฮะ deck มันใช้ counter blast เยอะแล้วมันใช้ soul ไม่เยอะ ก็เลยเอาตัวมาระบาย soul ที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นซักกันมอนั่นเองนะฮะ เกรด3มี Accel ยืน12,000 skill auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากมือ soul blast 1 call การ์ดจากมือลงไปลง rear ตัวที่ call มาจะติดทั้ง superior call call ด้วยความสามารถ แล้วก็จะติดทั้ง call จากบนมือด้วย เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยปู้บอร์ดง่ายๆหนึ่งตัวนะ เพราะมันจั่ว call ไงมือมันจะไม่เสีย อย่างที่บอกว่ามันใช้ soul น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยเอาอีกตัวหนึ่งมาช่วยผ่าน soul นะครับแล้วก็เป็นท่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะฮะ เป็นเกรด3ยืน12,000นะครับเพลินอนั่นเองน้องกระต่ายนะ น้องกุ๊กต่ายสุดหล่อ auto จากบนมือ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard โจมตี Vanguard เกรด3หรือสูงกว่าคู่แข่งนะครับ blast 1 soul 1 ride การ์ดนี้นะครับ stand แล้วก็ได้-1อ๋อต้องตี Vanguard ฝั่งตรงข้ามฮิตด้วยนะลืมก็ว่าอยู่ว่ามันต้องตีฮิตป่ะนะ มันไม่ตีฮิตมันก็เก่งไปหรือเปล่าอ๋อ blast 1 soul 1นะ rear ตี hit van ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่า blast 1 soul 1โดด กระต่ายลงมานะฮะ แล้วก็ได้-1ในถ้า stand นะก็จะเป็น van ลุกได้1 drive นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto Vanguard นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear โจมตี van blast 1ยก rear ขึ้นมือนะก็ไม่ได้ใช้เอามาขู่ ฝั่งตรงข้ามนะอาจจะมีฮิตก็ได้หรือฝั่งตรงข้ามเห็นเราได้เช็คเป็นกระต่ายเขาก็กลัวแล้วเพราะว่าเขาก็ต้อง การ์ด rear มิดการ์ด van มิดอะไรก็แล้วแต่นะ แน่นอนนะเป็น deck ที่ใส่กับคู่โซ่นะครับ อีกใบหนึ่งอยู่ไหน เป็น deck ใส่กับคู่โซ่เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่คู่โซ่4ใบนะครับ ใส่เป็น คาเอดิน4ใบนะครับ เป็นเกรด2พลัง 9,000 shield 5,000 skill auto rear guard เมื่อลงสนามนะครับ จากไหนก็ได้จากมือจากกองจากอะไรก็ตาม blast 1ทิ้งมือ1ใบนะครับ เปิด deck 3ใบ1ใบลงเรียงที่เหลือเรียงใต้ ถ้าในสนามเรามีคาเอดินอยู่ ไม่ใช่สิ ถ้าในสนามเรามีโฮเอลอยู่ จะได้จั่วหนึ่งนะครับ ก็เป็นคู่โซ่เล่นด้วยกันนะฮะ ก็ถ้ามีคู่โซ่อีกตัวหนึ่งอยู่ก็เท่ากับว่าเปลี่ยนมือได้ทิ้งจั่วนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ค่อนข้างจะ มือ-1ก็เท่ากับว่ามืออาจจะเป็น trigger หมดก็เปลี่ยนไปเอาตัวเล่นมาก็ได้คิดซะอย่างนั้นนะ แล้วก็ใส่ วิเวียนไว้4ใบนะครับ เอามาช่วย search อีกทีหนึ่งก็ deck นี้มัน search เยอะมันต้องเน้นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีท่าอื่นเพราะว่าของที่เก่งๆมากๆจริงๆมันไปเป็นของ sup เอเซลที่มันเป็น superior call superior ride แล้วอย่างนี้มันไม่มีการตีหลังจากที่ van ตีแล้วอ่ะมันน้อยมากๆก็เลยใช้เป็นพวกนี้แทนนะก็ ใส่เป็นวิเวียนง่ายๆ หรือถ้าไม่อยากใช้วิเวียนก็ใช้เป็นไอคนเนี้ยก็ได้ อุ้ย ก็มีตัวเนี้ยแนะนำอีกตัวหนึ่งก็เป็น ถ้า turn นี้มีการ call ด้วยความสามารถก็จะบวก 5,000 หรือถ้าใส่นก เห็น call ก็บวกพลังก็ได้แล้วแต่ชอบนะ แต่ว่าคุณพ่อใช้เป็นวิเวียนเผื่อในกรณีที่มือไม่มีตัวเล่นเลยอะไรพวกนี้ก็ลงสนาม Vanguard rear guard blast 1 soul 1เปิด top 3 call 1ตัวนะครับที่เหลือเรียงใต้ ตัว นั้นและไอ้แล้วก็วิเวียนบวก 3,000 ก็จะตี force เข้าที่ยืนหมื่นได้ได้เป็นเกรด2นะ ง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้จะเอามาเล่นกับ combo คู่โซ่นะครับ ก็จะเป็น เอียพอชูเตอร์เอียล็อกชูเตอร์เกรด2พลัง 9,000 นะครับ shield 5,000 auto จากบนมือเมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard เกรด2หรือสูงกว่าเราโจมตี blast 1 call การ์ดไปเนี้ยลง rear และตัวมันบวก 5,000 ซึ่งบวก 5,000 มันก็จะเป็นตี12,000 14แต่ที่คุณพ่อจะเอามาเล่นก็คือ เอามาเล่นลงข้างหน้าตัวนี้ ข้างหน้าคาอีดินนั่นเอ้ข้างหน้าโฮเอลนั่นเองนะครับโฮเอล4ใบนะเกรด1พลัง8,000 shield 10,000นะครับ Continue rear guard unit ทุกบะ unit ของคุณที่ลงด้วยความที่ลงสนาม ใน turn นี้ ในแถวแนวด้านในกับมัน ตัวนั้นจะบวก 5,000 ถ้าในช่อง van หรือ rear เรามีคาไอดินอยู่จะบวกหมื่นแทน เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำเลนที่ตัวเนี้ยอยู่สนามอยู่แล้ว แล้วก็ van ตีหรืออะไรก็ตามหรืออาจจะมีตีไปแล้วก็ตาม แล้วก็อาจจะลงมาข้างหน้าบวกหมื่น19 van ตี blast 1โดด บวก 5,000แล้วก็บวกจากไคดินอีก11,000เป็น24 24บวกอีก8 32เป็น wave ที่ทำปั่น wave แรงๆได้โดยที่เล่นกับ Accel 2 นะ ซึ่ง deck นี้จะเป็น Accel 2ซะส่วนใหญ่นะ Accel 1เพราะว่าน่าจะไม่ได้แทบจะไม่มี deck ใช้แล้วอะเปลี่ยนเป็น Accel 2 หมดเลย ใช้เป็น เบนิอุส4ใบนะครับ เอามาเป็นตัวที่ดีมากๆกับ combo ของกัลโมลร์อย่างที่ คลิปที่แล้วถ้าเคยดูก็จะรู้นะว่ามันคู่ที่ดีมากๆ ก็จะเป็นพลัง 8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อ Vanguard เราเข้าสู่สนามที่เป็นเกรด3ก็คือเมื่อมันอยู่ในสนามแล้วมันเห็น ride van นั่นแหละ ride van เกรด3เอามันเข้า soul จั่วหนึ่งแล้ว call นะครับ ก็จะเป็นการ call ฟรี จะเรียกว่า call ฟรีไหมจะเป็นเรียกว่าเปลี่ยนตัวเพิ่ม soul ได้นั่นเองนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก น้องกระต่ายสุดสวยนะฮะ น้องกุ๊กต่ายเรานะ ดินเรน พลัง 7,000 shield หมื่นเกรด1นะครับ auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost ลงความสามารถของการ์ด soul blast 1จั่ว1หรือ จะ soul blast 1หงาย1 dam ถ้าหงาย1 dam จะได้บวกพลัง 3,000 ด้วยก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ใช้แล้วแต่โอกาสนะฮะ trigger คุณพ่อจัดเหมือนกับเอเซลนะ คุณพ่อใช้เป็น draw 4 draw PG 4 front 6ใบนะครับ อย่างที่บอกนะ deck นี้เล่นกับ force 2นะ คุณพ่อเลยใช้ front ไม่ใช่ force 2สิ Accel 2แล้วก็ติด cri ไว้2ใบเผื่อเชอร์ไพนะเผื่อเชอร์ไพ แล้วก็ฮีน4ใบนะฮะ โอเค deck นี้อย่างที่รู้นะน่าจะเร็วนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรให้พูดเยอะเท่าไหร่มั้ง อ่ะมาดูที่เล่นง่ายๆของ deck นี้นะ ก็ขึ้นเกรด1เกรด2อะไรก็ได้ไม่ได้ fix อยากจะขึ้นอะไรก็ขึ้นนะ ไม่ได้ fix อะไรเลยก็ขึ้น1ขึ้น2อ่ะขึ้น2สมมติขึ้น2มันอาจจะเป็นวิเวียนแล้วก็blast 1 soul 1ได้เบนิอูดมาก็ลงตูดก็ได้ หรือจะลงตรงนี้แล้วเพิ่มอีกเลนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอยากให้ขึ้น2และอยากให้มีเบนิอูดไว้ในสนามนะฮะ อ่ะแค่เนี้ย แล้วพอเราขึ้น3ปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับ deck กัลโมลร์ครั้งที่แล้ว หรืออ่ะถ้าเรามีเบนิอูดหรือแล้วก็มีไอ้ไคดินอยู่ด้วยอย่างนี้ก็จะคุ้มกว่า มันก็จะคุ้มแบบคุ้มมากๆในการต่อ combo นะ ก็อย่างนี้สมมติเป็นอย่างนี้เพื่อความคุ้มนะจะได้เล่น combo คุ้มๆให้ดูทีเดียว แล้วก็ ride เป็นเกรด3 ride เป็นเกรด3ปุ๊บ Imaginary Gift Accel 2 จั่วหนึ่งใบ skill auto จะเกิดพร้อมกันทั้งสองตัว ใช้ skill ของเบนิอูดก่อน ยัด soul จั่ว call จั่วสมมุติว่ามือแบบโคตรเทพอ่ะ คุณทำบุญมาเมื่อเช้าอ่ะ ทำบุญมาดี บุญมาวาสนาส่งนะ ก็สมมติจั่วได้ ไคดิน call blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเปิดสาม call หนึ่งคน อาจจะ call กุ๊กตายก็ได้งูเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มี เมื่อ call ปุ๊บ มันจะ take skill ว่าในเสร็จแล้วมีโฮเอลไหมมีโฮเอลจั่วคืนหนึ่ง กระต่ายกด skill ถอด soul หนึ่ง อันนี้จะแล้วแต่เลยว่าจะจั่วหรือหงาย dam เอา สมมติตอนนี้เอาสมมติมี dam ให้เล่นมันน้อยเกินมันอาจจะมีสัก dam เดียวเมื่อกี้เรากด นี่ไปแล้วก็ blast หนึ่งsoul blast หนึ่งหงาย dam บวกพลัง3,000ค่ะโฮเอล ต่อ skill เลยโฮเอลเห็น โดดมา บวกพลังให้อีก10,000เพราะว่าในสนามเรามีคาเอดินอยู่ กด skill กัลโมลร์ต่อ counter blast 1เปิด3 call 1คน สมมติคราวนี้ call อาจจะไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วอาจจะ call เป็นอะไรก็ได้ง่ายๆมา อาจจะ call เป็นกระต่ายมาช่วยตีเปิด3แล้วไม่รู้อะไรเอา call กระต่ายแล้วกันมาขู่เอ้ยฝั่งตรงข้ามก็ตกใจแล้วมีใส่กระต่ายว่ะ skill van เกิดชี้6ตัวบวก 3,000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  แค่นี้จากบอร์ดโง่ๆ2ใบกลายเป็นงอกมาขนาดนี้โดยใช้1 blast จากคราวนี้ต้องใช้2 blast แหละแต่ว่ามันมีคาเอดินหงาย แล้วก็ท่าบนมืออย่างที่บอกว่ามีเอล็อกชูตเตอร์ อมไว้อยู่บนมืออย่างนี้อ่ะคุณก็ คาเอดินเปิดก่อนมันบวก 3,000 เป็นหมื่น หมื่นบวกอีกหมื่น 20,000 van แล้วก็เอา van เปิดเลยก็ได้ blast 1อ่ะตีก่อนเช็ค2 drive เช็คสมมติได้ front ได้อะไรพวกนี้ก็เช็คไปเช็ค2 drive counter blast 1ตีเสร็จแล้วโดดกระต่าย กระต่ายโดดจำความสามารถบวก 5,000 คายดินโฮเอลเห็นบวกอีก10,000แค่เนี้ย trigger ลงผมได้ front ก็2-2แล้วก็ตีไปเนี่ย14สตาร์ทที่10สตาร์ทที่14แล้วก็บวกตาม trigger อันนี้สตาร์ทที่14 24บวกอีก 32,000แรงมาก เล่นอยู่แค่นี้แล้วก็ ride ใหม่ได้ก็ ride ก็ได้ Accel เพิ่มแล้วก็เหมือนเดิมถ้ามีไอเบนิอูดก็แนะนำว่าให้เอามาต่อตูด van ไว้ก็ได้เบนิอูดจะได้ไม่ต้องโดนนารุ ลากไปนะก็ เป็นการปูบอร์ดโดยที่ไม่ได้ใช้มือเลยใช้แค่เบนิอูดแล้วก็ ต่อจาก skill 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 เอา ก็จะเป็น deck ที่ใช้ blast เยอะแทนแล้วก็อย่างที่บอกนะ soul อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเนี่ยมันก็จะมี soul เหลืออยู่ก็ถ้ามีกระต่ายบนมือและถ้าพวกนี้ถ้าสองตัวนี้ตีฮิตปุ๊บแล้วมีกระต่ายบนมือคุณก็ blast 1 soul 2ใช่ไหม blast 1 soul 3เนี่ย soul 3พอดีโดดกระต่ายจากมือมา ride อ่ะเนี่ย เลียสมมติข้างนี้ตีฮิตอีกก็ blast 1 soul 3โดดกุ๊กต่ายที่มีบนมืออีกใบหนึ่ง เปี้ยง ไม่ได้บวกพลังก็จริงแต่ว่าได้-1แล้วก็ Imaginary Gift Accel 2เพราะว่าครั้งนี้เราเลือก Accel 2 ไปแล้วอันนี้ก็ต้อง Accel 2 แต่ว่ามีใบเดียวนะ ก็เลยใช้แทนไปก่อนจั่วหนึ่ง ยังได้มือมาเพิ่มอีกใบหนึ่งก็12 1ได้ แค่เนี้ย เล่นเงินอยู่แค่นี้ง่ายๆนะก็ ลองไปจัด deck ดูนะแบบสั้นๆนะครับเพราะว่ากระต่ายมันเคยทำ deck มาแล้วมันแค่เพิ่มท่าคาเอดินกับโฮเอลมานั่นเองนะก็ถือว่ามันเพิ่มแค่2ตัวแต่ว่า ทำให้โครงมันดีขึ้นเยอะๆมากๆนะแบบเล่นเอาไปลองเล่นแล้วก็ถูกใจนะเพราะว่าคุณพ่อเอาเนี่ยวันที่ไปลองนี่ก็คือเอาไอเนี่ยกับ เอเซลไปลอง2 deck ก็เล่นเอเซลกับไอเนี่ยวนอยู่แค่เนี้ยก็สนุกดีตามสไตล์ของมันนะตามสไตล์ deck รองนะสายรองของโกพาลาดินในตอนนี้นั่นเองก็ ถ้าของใหม่มาตอนนู้นภาคคุณชินก็อาจจะต้องถูกถอดทิ้งออกไปเล่น อาจจะเอาอะไหล่ไปใส่ใน deck นู้นแทนนะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ มาเร็วไปเร็วนะ เพราะว่าคลิป standard มันไม่มีอะไรพูดเยอะนะ ไม่เหมือนพรีเมียมนะแบบครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็10กว่านาทีก็โอเคกำลังเวลากำลังสวยกำลังได้คุยกำลังได้ combo นะครับ โอเค คอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนเดิมคิดยังไงคุยกันข้างล่างได้ งงตรงไหนหรือคุณพ่อพูดอะไรผิดตรงไหนก็แก้ข้างล่างได้นะ คุณพ่อไปดูให้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ